สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชนี คนมั่น ครูศูนย์การเรียนรู้ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเทคโนโลยีชีวภาพ Biotechnology นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน เทคโนโลยีชีวภาพ Biotechnology คือศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการนำสิ่งมีชีวิต หรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิต เช่น จุลินทรีย์ พืช หรือสัตว์ มาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง โดยอาศัยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และกระบวนการทางชีววิทยา เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ และสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ในทางปฏิบัติ เทคโนโลยีชีวภาพสามารถแบ่งออกเป็นสองยุคสมัยหลักๆ ได้แก่ เทคโนโลยีชีวภาพแบบดั้งเดิม Traditional Biotechnology ซึ่งเป็นเทคนิคที่มนุษย์รู้จักและใช้ประโยชน์มาตั้งแต่อดีต โดยเน้นการใช้ประโยชน์จากกระบวนการทางชีวภาพตามธรรมชาติ เช่น การใช้จุลินทรีย์ในการหมักดองเพื่อถนอมอาหาร เช่น การทำโยเกิร์ต ไวน์ หรือน้ำปลา หรือการปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์ ด้วยวิธีการคัดเลือกตามธรรมชาติ เทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ Modern Biotechnology เป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากการค้นพบความรู้เชิงลึกในระดับโมเลกุล โดยมีหัวใจสำคัญคือ พันธุวิศวกรรม หรือ Genetic Engineering ซึ่งเป็นเทคนิคการตัดต่อหรือเคลื่อนย้ายยีน หรือ ดี เอ็น เอ ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม หรือที่เรียกว่า จี เอ็ม โอ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษตามที่ต้องการ การประยุกต์ใช้เพื่อขับเคลื่อนโลก เทคโนโลยีชีวภาพได้แทรกซึมและสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหลายภาคส่วนที่สำคัญต่อการดำรงอยู่ของมนุษย์ โดยสามารถแบ่งกลุ่มการประยุกต์ใช้ตามมิติทางสีได้ดังนี้ เทคโนโลยีชีวภาพสีแดง Red Biotechnology การแพทย์และเภสัชกรรม มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาด้านสุขภาพและการรักษาโรค เช่น การผลิตยาชีววัตถุ หรือ Biologics การผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันและควบคุมโรคระบาด การผลิตฮอร์โมนและอินซูลินด้วยแบคทีเรีย ไปจนถึงการบำบัดด้วยยีน หรือ gene therapy เพื่อรักษาโรคทางพันธุกรรม เทคโนโลยีชีวภาพสีเขียว Green Biotechnology การเกษตร มีเป้าหมายในการปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืช ทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรง และให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังรวมถึงเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อการขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจ เทคโนโลยีชีวภาพสีขาว White Biotechnology อุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อม เน้นการใช้เอนไซม์และจุลินทรีย์ในกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม เพื่อลดการใช้สารเคมีและพลังงาน ตัวอย่างที่โดดเด่นก็คือ การผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ หรือ Biofuel และวัสดุชีวภาพที่ย่อยสลายได้ง่าย หรือ ไบโอพลาสติก รวมถึงการใช้จุลินทรีย์เพื่อบำบัดมลพิษในน้ำและดิน สู่ความยั่งยืนในอนาคต กล่าวได้ว่า เทคโนโลยีชีวภาพ คือกุญแจสำคัญในการเผชิญหน้ากับความท้าทายระดับโลก ทั้งในด้านความมั่นคงทางอาหาร การเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ และการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้จำเป็นต้องควบคู่ไปกับการพิจารณาด้านจริยธรรม ความปลอดภัยทางชีวภาพ และการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน เพื่อให้มั่นใจได้ว่า นวัตกรรมที่เกิดขึ้นนั้น จะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริงและยั่งยืน